ญขึ้นอกุศลธรรมเสื่อมพระเจ้าจึงตรัสไว้ว่ากุศลธรรมสามารถยังอกุศลธรรมให้เบาบางลงได้ คุณงามความดีจะทำให้ อกุศลธรรมก็คือความเดือดร้อนในชีวิตนั้นเบาบางลง การทำคุณงามความดีจะทำให้สิ่งไม่ดีในชีวิตเบาบางลงเบาบางลงนะครับพระเจ้าท่านก็ตรัสเรื่องของท่านนั่นแหละว่าท่านไปทำไม่ดีมาเยอะแยะในชาติปางก่อนที่ท่านยังไม่รู้จักธรรมะนะไปพลาดทำไม่ดีมาเยอะแยะไปหมดเลยเคยเป็นนายทหารนะท่านตรัสไว้ท่านเคยเป็นนายทหาร โอ้ยไปฆ่าคนเป็นเบื่อเลยท่านว่างั้นฆ่าคนเป็นเบื่อเลยเสร็จแล้วท่านต้องโอ้โหถูกไฟไหม้แต่ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติท่านว่างั้นนะตกนรกไฟไหม้เสร็จแล้วปางที่ท่านเป็นพระพุทธเจ้ายังตามมาไหม้ท่านอีกท่านว่างั้นแต่ว่าด้วยบุญกุศลท่านเยอะอ่ะมันก็เบาบางเบาบางเบาบางหลายเรื่องที่ท่านทำไม่ดีมานะเสร็จแล้วเนี่ยความดีที่ท่านทำมากขึ้นท่านหยุดทำสิ่งที่ไม่ดีเสร็จแล้วท่านทำความดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นความดีนั้นก็ไป ทำให้อกุศลสิ่งไม่ดีนั้นเจือจางลงเบาบางลงเบาบางลงนะครับนั่นแหละท่านก็ตรัสเอาไว้ว่า กุศลธรรมสามารถยังอกุศลธรรมให้เบาบางลงได้เพราะงั้นในค่ายสุขภาพของเราจึงไม่เหมือนค่ายอื่นๆนะค่ายสุขภาพอะไรที่จะมารักษาโรคแบ่งกลุ่มเฉยเลยนะตอนเช้าให้ไปทำคลอโรฟีนให้ไปเข้าครัวให้ไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยนะหรือว่าให้ช่วยกันอะไรต่างๆนะให้ช่วยเหลือกันแบบนั้นแบบนี้เพราะอะไรครับให้เราได้บำเพ็ญกุศล กุศลนั้นจะช่วยให้ชีวิตเราผาสุกจะช่วยให้โรคภัยไข้เจ็บลดน้อยลง นะมีส่วนที่จะลดโรคภัยไข้เจ็บลดความเดือดร้อนในชีวิตเราได้ทำความดีอะไรก็แล้วแต่นะถ้าใครเชื่อเรื่องกรรมนะส่วนใครไม่เชื่อก็แล้วไปนะแต่พระพุทธเจ้าท่านเชื่อ แล้วผมก็เชื่อตามนะขอบคุณครับ ผมก็เชื่อตามผมก็เห็นตามนะขนาดเรากระจอกกระจอกนะค่อยๆบำเพ็ญไปยังเห็นเลยนะเห็นผมเห็นสองอันโอ้สิ่งไม่ดีที่เราทำมานะโหมันไล่ตามเราปุ๊บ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 เลยนะ เราเห็นเลยจุบจับจุบจับจุบจับเลยนะ แล้วสิ่งดีที่เราทำนะโอ้เขาตามคุ้มครองเหมือนกันนะตามช่วยเหลือปุ๊บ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 เหมือนกันโอ้เราเลยเห็นภาพสองส่วนเราเลยเชื่อพระพุทธเจ้าเพราะเห็นภาพสองส่วน สิ่งไม่ดีมันก็ตามเล่นงานเราจริงๆสิ่งดีก็ตามช่วยเหลือเราจริงๆนะเราก็เห็นภาพสองส่วนนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะนั่นแหละนะนั่นเป็นเรื่องที่ชัดเจนนะครับเรื่องนี้ที่อันนี้เป็นญาณที่พระพุทธเจ้ารู้มากกว่าแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนปัจจุบันอาจจะพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เป็นต้นเหตุอะไรต่างๆนะแต่พระพุทธเจ้านี่รู้โหมันไม่ใช่แค่ที่แพทย์ทั่วไปรู้หรอกพลังงานบาปพลังงานบุญมีผลท่านว่างั้นนะความดีความชั่วก็มีผลต่อความป่วยหรือไม่ป่วยไม่ใช่แค่ร้อนเย็นอย่างเดียวนะครับ คือเรื่องอื่นมันจะเติมเต็มกันทั้งหมดเลยแล้วท่านก็ตรัสไว้อ้าวประโยคสุดท้าย ทุกย่อมไม่ตกถึงผู้หมดกังวล ทุกย่อมไม่ตกถึงผู้หมดกังวลพระไตรปิฎกเล่มที่15ข้อ122โอ้ยจะฟังคำนี้คำเดียวเลยนะบุญหูสุดๆแล้วนะสำหรับผมนะ ผมมาเจอคำนี้คำเดียวปุ๊บโอ้ยบุญหูเราจริงๆเลยบุญหูเราจริงๆเลย ทุกย่อมไม่ตกถึงผู้หมดกังวล แปลว่าทุกย่อมไม่มีในผู้ไร้กังวล ใครที่ได้ฟังคำนี้ปุ๊บนี่นะถ้าคนฉลาดนี่อย่างน้อยนะจะรู้สภาวะอยู่สองอันว่าเนาะถ้าไม่กังวลเนี่ยมันสุขจริงๆเนาะนี่คือเรื่องหนึ่งที่ควรจะรู้อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้มันยังกังวลเรื่องอะไรอยู่ แปลว่าอะไรถ้าไม่อยากทุกข์ก็ตัดมันให้หมดซะ ตัดทุกข์ออกให้หมดซะตรวจสอบจิตทันทีเลยเอ้ยตอนนี้มันทุกข์เรื่องอะไรอยู่ทุกข์เรื่องอะไรอยู่ตัดมันให้หมดตัดมันให้หมดตัดให้มันหมด พอตัดความกังวลทั้งหมดทุกข์ก็หมด มันก็ทุกข์ยังไม่ตกถึงผู้หมดกังวลแล้วก็สบายใจพอสบายใจกายก็พลอยแข็งแรงไปด้วย เพราะกังวลไปมันก็ทำอะไรไม่ได้ไงในส่วนที่เราทำไม่ได้นะ ในส่วนไหนที่เราทำไม่ได้ก็ตัดไปตัดไปตัดไปเอ้ยอันนี้ยังทำไม่ได้ปล่อยไปก่อนอันนี้ทำไม่ได้ปล่อยไปก่อนอะไรที่ทำได้ก็ทำคนจะไม่วิตกกังวลเลยนะตอนนี้อะไรที่ลงมือทำได้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเราต่อหน้าที่รับผิดชอบของเราต่อครอบครัวของเราต่อผองชนอะไรที่ทำได้เราก็ทำไปส่วนไหนที่เกินแรงตัดไว้ก่อนตัดออกไปออกไปอันนี้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ตัดออกชุบๆให้หมดเลยให้อยู่เฉพาะความจริงที่เราทำได้ คนที่อยู่กับความจริงที่เราทำได้จะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ความจริงใดที่เราทำไม่ได้เรากำหนดไม่ได้ตัดออกไปให้หมดเลยปล่อยให้เป็นบาปบุญของโลกสังเคราะห์ไปถือว่าเป็นบาปบุญของโลกถ้าเขามาช่วยก็ ถือว่าเป็นบุญของโลกถ้าเขาไม่มาก็ถือบาปของโลกไม่เกี่ยวกับเรา เพราะในส่วนที่เรากำหนดได้นั้นก็คือเรี่ยวแรงและฤทธิ์เดชที่เรามีบุญบารมีที่เรามีเท่านั้นน่ะ ส่วนที่เหลือเรากำหนดไม่ได้หรอกนะครับที่เหลือเรากำหนดไม่ได้นะโอเคนะครับทุกย่อมไม่ตกถึงผู้หมดกังวลเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับสำคัญมาก ตกลงสิ่งที่มีผลมากที่สุดต่อสุขภาพถ้าจะทำให้เกิดความเจ็บป่วยตามหลักพระพุทธเจ้าก็มีอยู่4ข้อนะ1. ร้อนเย็นไม่สมดุล 2. ทำบาป 3. ไม่ทำบุญ 4. เพิ่มพูนความวิตกกังวล ใครอยากป่วยนะทำ4ข้อนี้รับประกันคุณภาพ ป่วยแน่นอนไม่โรคใดก็โรคหนึ่งนะทำ4ข้อนะ นะเสร็จแล้วเอ้าถ้าใครไม่อยากป่วยนะทำกลับกันเลย4ข้อนะใครไม่อยากป่วยทำกลับกัน4ข้อ 1. ทำสมดุลร้อนเย็นนะ 2. ละบาป 3. บำเพ็ญบุญ 4. เพิ่มพูนใจไร้กังวลนะ นี่สูตรยาเด็ดในการรักษาโรคนะ4ข้อนี่แหละรับประกันคุณภาพนะใครทำได้ถึงมีประสิทธิภาพดีๆเนี่ยนะใครปรุงยานี้ให้มีประสิทธิภาพสูงๆนะรับประกันคุณภาพนะรับประกันคุณภาพว่าลดโรคได้จริงๆนะ สมดุลร้อนเย็นละบาปบำเพ็ญบุญเพิ่มพูนใจไร้กังวลนะ ทำให้มันได้รับประกันคุณภาพคุณทำวินาทีนี้เกิดผลวินาทีนี้ ทำตอนไหนเกิดผลตอนนั้นทันทีนะเนี่ยคือเรื่องที่สำคัญที่สุดใหญ่ที่สุดนะ เอาละซึ่ง4ข้อนั้นผมแตกออกไปเป็น9ข้อเดี๋ยววันหน้าจะเล่าให้ฟังว่า9ข้อเป็นอะไรบ้างนะ4ข้อเอาอ่านหัวข้อให้ฟังก็ได้นะแตกเป็น9ข้อมีอะไรบ้างจาก4ข้อแตกเป็น9ข้อเสร็จแล้วค่อยโยงไปที่หลักวิทยาศาสตร์แล้วคราวนี้จะได้ไปวิเคราะห์ลึกจนถึงระดับเซลล์อะไรต่างๆนะ ผมก็แตกเป็น9ข้อนะเพื่อให้เห็นชัดขึ้นจาก4ข้อนั้นเราแตกออกเป็น9ข้อที่เป็นต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บนะครับ1อารมณ์เป็นพิษ เช่นความเครียดความเร่งรีบเร่งรัดเร่งร้อนความกลัวความวิตกกังวลไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายใจความไม่พอใจความมุ่งร้ายอาฆาตพยาบาทโลภโกรธหลงยึดเกินเอาแต่ใจตัวเองเป็นต้นนะนี่คือข้อที่1นะข้อที่2อาหารเป็นพิษและไม่สมดุลเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในลึกต่อไปนะครับอันนี้จะอ่านแค่หัวข้อไว้ก่อนนะข้อที่3พิษจากการไม่ออกกำลังกายหรือการออกกำลังกายและอิริยาบถที่ไม่ถูกต้องข้อที่4มลพิษจากมลพิษต่างๆในโลกเพิ่มมากขึ้น นะข้อที่5พิษจากคนสัมผัสเครื่องยนต์เครื่องไฟฟ้าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์มากเกินความสมดุลนะข้อที่6ไม่พึ่งตนโดยวิธีที่ประหยัดเรียบง่ายในการลดความรุนแรงของพิษหรือระบายพิษออกจากร่างกายนะข้อที่7นะครับการเพียรการพักที่ไม่พอดีข้อที่8อกุศลกรรมซึ่งแก้ไขด้วยการบำเพ็ญกุศลธรรมพระเจ้าตรัสไว้ว่ากุศลธรรมสามารถยังอกุศลกรรมให้อกุศลธรรมให้เบาบางลงได้และข้อที่9การบูรณาการองค์ความรู้ในการแก้ไขปัญหาสุขภาพยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอนะ เนี่ยแตกออกมาเป็น9ข้อจาก4ข้อนั่นแหละนะหัวข้อ4ข้อใหญ่ผมแตกออกมาเป็น9ข้อเดี๋ยววันหน้าจะขยาย9ข้อนี้ให้ละเอียด เราจะได้รู้ชัดนะครับเอาละกลับไปที่ทีนี้เราจะกลับไปที่นักวิทยาศาสตร์ว่าไว้อย่างไรนะอันนี้เมื่อกี้นี่พูดถึงพระพุทธเจ้าว่าไว้นะยาวมาจนถึงอย่างนี้แหละนะครับเราจะได้เห็นภาพรวมๆต่างๆคราวนี้กลับไปดูที่นักวิทยาศาสตร์ว่าไว้แล้วแผนอื่นๆล่ะแพทย์แผนอื่นๆอันนี้แพทย์แผนพุทธนะพระพุทธเจ้าท่านว่าไว้อย่างนี้แล้วถ้าแผนอื่นๆล่ะนะถ้าแผนไทยเขาว่าไงครับ แผนไทยเขาก็ว่านะ แพทย์แผนไทยก็บอกว่าการปรับดินน้ำลมไฟ ให้สมดุลจะทำให้โรคหายนะในขณะที่พระเจ้าพูดถึงร้อนเย็นนะคราวนี้โยงไปแค่ร้อนเย็นอันเดียวนะเพราะว่าแพทย์มิติอื่นนั้นจะยังไม่เก่งลึกเรื่องจิตวิญญาณหรือเรื่องพลังงานที่มันซ้อนลึก มากยิ่งกว่าพระพุทธเจ้ายังไปไม่ถึงนะครับแต่พระพุทธเจ้าท่านไปถึงระดับกรรมเลยกรรมละเอียดกว่าอะตอม กรรมละเอียดกว่าอะตอมที่ผมอธิบายว่ามีสิ่งที่ละเอียดกว่าอะตอมนะเอาละมาดูตัวหยาบทั่วไปนะตกลงแพทย์แผนไทยนี่พูดถึงการปรับดินน้ำลมไฟให้สมดุลจะทำให้เกิด ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับ ดินน้ำลมก็คือเย็นไฟก็คือร้อนแท้จริงก็คือปรับสมดุลร้อนเย็นตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัส ไปดูแพทย์ทางเลือกสินะครับแพทย์ทางเลือกก็พูดถึงการปรับร้อนเย็นเหมือนกันนะแล้วทำให้โรคหายเขาก็ว่างั้นนะมีมานานเลยหลายพันปีเหมือนกันนะครับปรับสมดุลหยินหยางหยินคือเย็นหยางคือร้อนใช่ไหมครับก็คือเย็นร้อนเย็นร้อนร้อนเย็นอยู่นี่แหละนะปรับร้อนเย็นทำให้โรคหายตกลงตรงกันกับที่พระเจ้าตรัสไว้เลยว่าร้อนเย็นมีผลต่อสุขภาพ อ้าวคราวนี้กลับไปดูที่แพทย์แผนปัจจุบันหรือว่านักวิทยาศาสตร์แผนปัจจุบัน นักฟิสิกส์เคมีชีวะว่าไว้อย่างไรนะแพทย์วิถีธรรมต้องเรียนลึกกว่าแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนปัจจุบันจะเรียนแต่นักชีวะ ส่วนใหญ่แต่บางทีเขาก็เรียนฟิสิกส์บ้างกันฟิสิกส์เคมีชีวะเอาเถอะเราก็เรียนให้ละเอียดละเอียดกันแล้วกัน เรียนกันให้เข้าใจหมดนะ นักวิทยาศาสตร์ชีวะพูดถึงอะไรนักฟิสิกส์นะเราจะพูดถึงนักฟิสิกส์ก่อน นักฟิสิกส์เขาพูดถึงอะไรครับ นักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์นี่พูดถึงว่าในโลกใบนี้นะมีเพียงสสารและพลังงานเท่านั้นที่หมุนวนนะครับในโลกใบนี้มีเพียงสสารและพลังงานเท่านั้นที่หมุนวนสสารคืออะไรครับสสารคือสิ่งที่เป็นวัตถุ พลังงานคือสิ่งที่ไม่มีตัวตนแต่มีบทบาทในตัวเองเช่นพลังงานความร้อนแสงสีเสียงแม่เหล็กไฟฟ้านะพวกนี้นะครับคลื่นต่างๆอันนี้เขาจะไม่มีตัวตนแต่ว่าเขามีพลังงานมีบทบาทในตัวเองอันนั้นเรียกว่าพลังงานแล้วนักฟิสิกส์พบว่าถ้าพลังงานที่มันกระจายกระจายอยู่ทั่วไปถ้ามันรวมกันเมื่อไหร่มันจะเป็นตัววัตถุ ออกมาเป็นวัตถุเลย เสร็จแล้วถ้าวัตถุนั้นแยกย่อยไปเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่กลายเป็นพลังงานทั้งหมดทุกครั้งที่แยกย่อยกลายเป็นพลังงานทั้งหมดนะครับนี่คือสิ่งที่นักฟิสิกส์ค้นพบแล้วเขาก็ค้นพบว่าถ้าเราแยกย่อยวัตถุต่างๆที่มีอยู่นะให้เล็กลงไปเรื่อยๆทุกครั้งที่แยกย่อยให้เล็กลงจะเกิดพลังงานขึ้นเกิดพลังงานขึ้นเหมือนกับพริกที่เราเอามาอมแล้วไม่เป็นไรแต่พอมากัดปุ๊บเป็นไงโอ้ออกรสเผ็ดเลยนะออกอาการเลยนั่นแหละถ้าเมื่อไหร่แยกปุ๊บพลังงานแสดงบทบาททันทีนี่คือสัจจะที่นักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เขาค้นพบนะวัตถุใดๆก็แล้วแต่แยกเมื่อไหร่พลังงานแสดงบทบาททันทีนะเมื่อแยกย่อยให้เล็กที่สุดที่ยังเป็นวัตถุอยู่เขาเรียกว่าอะตอมนะครับเนี่ยได้จากสมาคมนิวเคลียร์แห่งประเทศไทยนะครับเนี่ยนะ เขาก็พบว่านี่เล็กที่สุดแล้วเนี่ยลักษณะที่เล็กที่สุดของวัตถุเรียกว่าอะตอมเล็กกว่าเซลล์เล็กกว่าโมเลกุลนะเรียกว่าอะตอมแล้วสิ่งที่เล็กที่สุดนั้นเขาพบว่ามีอิเล็กตรอนอยู่รอบนอกนะครับถ้าแยกย่อยไปกว่านี้นะกลายเป็นพลังงานทั้งหมดเลยถ้ายังอยู่ในรูปตัวตนเนี่ยยังเหลืออะตอมนี่แหละนะครับ นี่เล็กที่สุดแล้ว แล้วเล็กที่สุดแล้วนี่เป็นยังไงต่อนะเล็กที่สุดแล้วเนี่ยเอาละมีอิเล็กตรอนที่อยู่รอบนอกเนี่ยนะครับสี เหลืองๆเขียวๆเนี่ยนะอยู่รอบนอกนี่อิเล็กตรอนเป็นประจุลบส่วนข้างในจะมีโปรตอนเป็นประจุบวก เกาะกันอยู่กับนิวตรอนเรียกนะ ซึ่งเป็นกลางเรียกว่านิวเคลียสข้างในเป็นกลางเรียกว่านิวเคลียสนะครับมีประจุบวกอยู่ข้างในนะทำความสมดุลทำปฏิกิริยากับประจุลบอยู่นะครับมีการแรงเกาะเกี่ยวกันอยู่ แล้วเขาก็พบว่าถ้าแยกไอ้ข้างในเนี่ยทั้งสองอันนะโปรตอนกับนิวตรอนเนี่ยถ้าแยกออกจากกันปุ๊บมันเกาะเกี่ยวกันด้วยพลังที่แน่นมากเลยนะแยกออกจากกันปุ๊บได้ปรมาณูทันที เนี่ยปรมาณูเกิดจากตรงนี้ครับแยกไอ้ข้างในเนี่ยออกจากกัน ว่าแยกได้เมื่อไหร่พลังงานปรมาณูเกิดทันทีเลยแล้วสลายเป็นพลังงานทั้งหมดนะครับ ที่สำคัญเขาค้นพบอะไรครับเขาค้นพบว่านักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า ถ้า อะไรที่มันมีผลต่อการคงรูปของอะตอมมากที่สุด เขาก็ตอบว่าอุณหภูมิเมื่อไหร่ที่อุณหภูมิมันสมดุลพอดีมันจะคงรูปได้นานที่สุดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อุณหภูมิมากขึ้นหรือน้อยกว่าปกติ นะมันจะพลังงานนั้นจะวิ่งชนอิเล็กตรอนหรือ นิวเคลียสนี่ทันทีนะครับวิ่งชนอิเล็กตรอน หรือว่านิวเคลียสโดยเฉพาะ อิเล็กตรอนจะถูกวิ่งชนก่อนพอวิ่งชนปุ๊บมันจะแตกสลายกลายเป็นพลังงานหรือแปรรูปไปเปลี่ยนสภาพไปเปลี่ยนคุณสมบัติไปนะครับแตกเป็นพลังงานหรือแปรสภาพไปจากเดิมนะครับดังนั้นสิ่งที่เขาค้นพบว่าอะไรมีผลมากที่สุดเขาฟันธงเปี้ยงที่อุณหภูมินะครับมีผลมากที่สุดต่อ วัตถุต่างๆดังนั้นเนี่ยร่างกายคนเราก็เป็นวัตถุอย่างหนึ่งเหมือนกันเป็นวัตถุแท่งก้อนเหมือนกันนะนี่ เพราะฉะนั้นถ้าอุณหภูมิร้อนเย็นมากๆไม่ว่าภายในภายนอกมันจะมีผลต่อเซลล์เราทั้งหมดเลย มีผลต่อเซลล์เราทั้งหมดทำให้มันเสื่อมหรือไม่เสื่อมผิดรูปหรือไม่ผิดรูปนี่คือตามหลักฟิสิกส์นะครับตามหลักฟิสิกส์นะอ้าวไปดูตามหลักเคมีบ้างนักเคมีพบอะไรนักเคมีพบว่าในโลกใบนี้มีแต่ปฏิกิริยาร้อนกับเย็นเท่านั้นเนี่ยคายความร้อนกับดูดความร้อนเท่านี้แหละมีแต่ร้อนกับเย็นร้อนกับเย็นไงดังนั้นถ้าเรารู้จักจัดสรรปฏิกิริยาให้มันพอเหมาะปฏิกิริยาให้มันร้อนเย็นพอเหมาะกับร่างกายเราก็จะแข็งแรงที่สุดนะครับ ไปดูนักชีวะนักชีวะนี่ยิ่งโอ้โหชัดเลยทีนี้นักชีวะคือศึกษาความเป็นชีวิต นักชีวะในศึกษาความเป็นชีวิตพบว่าไอเซลล์ของมนุษย์นี่มันประหลาดมันพิลึกพิลือ เซลล์ของมนุษย์นั้นมันเกิดจากนี่แหละเกิดจากนี่นะครับเซลล์ของมนุษย์นั้นเกิดจากอิเล็กตรอนนี่แหละเกิดจากเนี่ยเกิดจากอะตอมเนี่ย อะตอมหลายๆอะตอมหลายๆอะตอมเนี่ย พอเล็กที่สุดเนี่ยมารวมกันแล้วกลายเป็นเซลล์ นี่แหละพอกลายเป็นเซลล์ปุ๊บ ไอตอนเล็กๆเป็นวัตถุเล็กที่สุดอะไรต่างๆเนี่ยนะนักฟิสิกส์เขาพิสูจน์ส่วนพวกที่ชอบดูปฏิกิริยานั้นเป็นนักเคมีอ้าวคราวนี้นักชีวะมาดูว่าเฮ้ยเวลาไอตัวเล็กๆที่ว่ามันมารวมกันแล้วมันมีชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงนักชีวะพบว่ามันทำหน้าที่อย่างอัตโนมัติมันทำหน้าที่เฉพาะด้านอวัยวะแต่ละอวัยวะทำหน้าที่เฉพาะด้านอย่างอัตโนมัติอะไรบ้างครับมีเร่งปฏิกิริยาขนส่งสารต่างๆการเคลื่อนไหวเป็นโครงสร้างเป็นภูมิคุ้มกันรับข่าวสารถ่ายทอดกระแสประสาทนะแล้วยังมีหน้าที่อื่นอีกจำนวนมากหน้าที่สร้างการเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนสึกหรอต่างๆนะครับขับสารพิษออกจากร่างกายนี่ร่างกายทำเองหมดเลยนะ แล้วถ้าร่างกายทำเอาเองหมดเราจะไม่ป่วย นี่คือสิ่งที่เขาประหลาดว่าเอ๊ะทำไมร่างกายมันทำงานได้อย่างอัตโนมัติหมดเลยแล้วถ้าเขาทำงานได้อย่างอัตโนมัติเหมือนเดิมเนี่ย เราจะไม่ป่วยเลยแล้วทำไมคนถึงป่วยแล้วก็ในเมื่อมันเป็นภูมิต้านทานเองขับสารพิษออกเองอะไรเองทำไมเราจึงป่วยนักวิทยาศาสตร์นักชีวะก็ดูลึกเข้าไปอีกโอ้ที่ป่วยเขาก็บอกว่าที่เขาทำงานได้ตามหน้าที่อย่างปกตินั้นเนื่องมาจากโครงสร้างและโครงรูปถ้าโครงสร้างและโครงรูปคงเดิมนะ เราจะไม่ป่วยแต่ถ้าเมื่อไหร่โครงสร้างและโครงรูป